ช่วงนี้กลับมาต่อในช่วงของรายการข่าวเด่นประเด็นใต้นะครับ วันนี้อย่างที่บอกว่าเราอยู่กันที่ตลาดน้ำคลองแหแล้วเราจะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดว่างานวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างจัดพิเศษอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับท่านสมชายเหล่าพิทักษ์วรกุลนะครับปลัดเทศบาลเมืองคลองแหนะครับ
อืม
ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมและพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกสันติเหมันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับ
ต้องบอกว่าในส่วนของบรรยากาศของตลาดน้ำคลองแหนะคะเปิดวันแรกแต่บรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักจริงๆนะคะด้านหลังของพวกเราก็จะเห็นเป็นภาพนักท่องเที่ยวนะคะมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
คึกคักครับคึกคักครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงรายละเอียดตรงนั้นอยากจะให้ทางท่านปลัดค่ะได้พูดถึงในส่วนของการบริหารจัดการนะคะในส่วนของการพัฒนาพื้นที่ค่ะในพื้นที่
อืม
พื้นที่
ของเทศบาลเมืองคลองแหนะคะมีการพัฒนาพื้นที่นะคะแล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างทั่วถึงอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ครับก่อนอื่นขออนุญาตนิดเดียวครับว่าหลายท่านอาจรู้จักเทศบาลแต่ว่า
ค่ะ
เทศบาลมันมีที่มาที่ไปยังไงความจริงเทศบาลเนี่ยมีตั้งแต่พ.ศ. 2476นะ
ค่ะ
ก็ไม่ถือว่านานแล้ว89 ปีนะครับ
อืม
ครับ
เทศบาลจะอยู่กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ภารกิจของเทศบาลเนี่ยก็ตั้งแต่ก่อนเกิดจนถึงหลังตายเลยนะเกี่ยวข้อง
อืมค่ะ
ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราเนี่ยต้องดูแลบริการสาธารณะพี่น้องประชาชนทุกมิติทุกภาคส่วน
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาแล้วก็สาธารณสุขต่างๆเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วแต่มิติหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็เลยเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับเพราะการท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เทรนด์ใหม่ของคนเนี่ย เขาแนวคิด ถ้าเปรียบคนเมื่อก่อนเนี่ย ทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้เที่ยว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ กว่าจะเที่ยวก็อายุมากแล้วแต่เทรนด์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยทำไปด้วย
ค่ะ
เที่ยวไปด้วย
ค่ะ
นะครับตรงนี้จากตรงนี้นะครับที่คณะผู้บริหารเนี่ยก็เลยให้ความสำคัญกับมิติการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็เลยเป็นที่มาที่ไปของตลาดน้ำวันนี้ครับ
อืม อืมก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับมากส่วนมาก
ต้องเข้าใจง่ายๆก็ตั้งเกิดจนกระทั่งเสียชีวิตเลยนะคะแล้วก็
ครับก่อนเกิดจนถึงหลังตาย
อืมเป็น
อืม
ครับ
ทุกมิติเลยค่ะ
ทุกมิติเลย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในบริบทของการให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองครับ
ค่ะ
มีการพัฒนาตั้งแต่จากภาพเมื่อสักครู่นี้เราเห็นการพัฒนาตั้งแต่ช่วงวัยเด็กๆจนถึงวัยชราเลยเรามีกิจกรรมอะไรที่มีการส่งเสริมให้เกิดขึ้นพัฒนาคนในพื้นที่บ้างครับท่านนายกครับเอ้ยท่าน
อืม
ครับ
ปลัดครับ
ครับก็คือการพัฒนาภาครัฐเนี่ย เดิมเนี่ยรัฐจะ top down
ครับ
คือส่งบนสั่งมาแต่ว่าแนวคิดสมัยใหม่เนี่ยส่วนกลางก็
ค่ะ
กระจายอำนาจมาให้ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องขอบคุณเหมือนกันนะฮะที่ทางส่วนกลางเนี่ยเห็นความสำคัญของภาคส่วนพี่น้องประชาชนเพราะต้องยอมรับครับปัจจุบันเนี่ยการทำงานจะให้สำเร็จเนี่ยทุกภาคส่วนต้องร่วมกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลำพังภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่มีภาคประชาชนมันก็ยาก
อืม ค่ะ
นะครับมันก็ยากเป็นโจทย์ก็คือว่าทำยังไงก็ตามเนี่ยให้เขามีความคิดเปลี่ยนวิธีคิดครับ ไม่ใช่ของหลวงให้เป็นของเรา
ค่ะ
อืม
ผมยกตัวอย่างตลาดน้ำนี่นะ
ครับ
ถ้าท่านไปดูคลองตรงนี้นะครับ เขาจะมี ที่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ท่านเห็นลูกกรงกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นหล่อๆเนี่ย คือหายไปประมาณ
และจัดจำหน่ายควบคู่
ถึงครั้งหนึ่งตี 2ครับ จับโจรได้
ค่ะ
ครับ
ศาลพิพากษา7 ปี
อ
นี่คือตัวอ
อืม
า
ย่างที่ทุกภาคส่วน
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาไปขโมยก็ไปขายได้ 1,000-2,000 แค่นั้นเอง
อืม
แต่เทศบาลนี้ต้องหาเงิน
ครับ
400,000 กว่าบาทที่ท่านเห็นนะลูกกรงนะ
400,000 ค่ะ อ๋อ
ครับ
นี่ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเลยนะ
ชาวบ้านก็ <chuckles> ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
อ้อชาวบ้านก็มีความรู้สึกว่าหวงแหนนะคะเพราะว่า
ใช่เปลี่ยนวิธีคิดครับ
อืม
จากของหลวงเป็นของเรา
อืมแค่นั้นเอง
แล้วเขาจะมีส่วนร่วมกับรัฐ
อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แน่นอนก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะกระจายอำนาจด้านบนมาจากด้านล่างแต่ตอนนี้คือจากประชาชนไปยังขึ้นไป
ครับ จะ ขึ้นไปด้วย ไม่ใช่ top down อย่างเดียวคือข้างบนก็ลงมาข้างล่างลงไปด้วยมัน
ทั้งสอง ลงมาข้างล่างก็ขึ้นไปด้วย
win-win นะ
วินๆกันนะคะก็ที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกว่าทุกคนมีส่วนร่วมรวมไป
ครับ
ใช่
ถึงคลองนี้นะคะที่เราเห็นที่สวยงามคือคลองแหด้วยเรามีการร่วมไม้ร่วมมืออย่างไรที่ทำให้คลองนี้มีความสวยงามมีทัศนียภาพที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับพื้นที่ของ
คลองนี้ด้วยคลองนี้ด้วย ใช่ ครับ
คลองแหได้ยังไงเราบูรณาการกันยังไงบ้างคะ
ครับ คือตลาดน้ำเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปว่า ถ้ามันขาดปราศจากคลองที่มีเสน่ห์แล้วเนี่ยตัวตลาดน้ำก็ขาดมนต์ขลังไปด้วย
อืม
ครับ
นี่คือโจทย์อันหนึ่งที่
ค่ะ
หลายทุกภาคส่วนต้องร่วมกันทีนี้ปัญหาของคลองแหเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเดิมเนี่ยแม่น้ำมันก็ใสสะอาดนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากพอมีความเจริญเพิ่มขึ้นเนี่ยน้ำในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ดีจากที่อื่นก็ดีเนี่ยรวมมาที่นี่พอรวมมาที่นี่มันมา2อย่างครับ 1ขยะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
2น้ำเสีย
ค่ะ
นะครับทีนี้ปัญหาเรื่องขยะเนี่ย ทางวัดเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยก็ไปทำฝายร่วมกับเทศบาล ทีนี้โจทย์เรื่องขยะเนี่ยก่อนหน้า ต้นน้ำตรงนี้มันจะมีฝายดักอยู่เทศบาลก็ไปตักอยู่ทีนี้เรื่องน้ำเนี่ยก็อันนี้ต้องพยายามถ้าท่านมาเนี่ยบางอันท่านจะมองเอ๊ะทำไมน้ำยังไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ต้องยอมรับแต่ว่าปัจจุบันดีขึ้นครับ
ครับ
อืม
เพราะอะไรทางจังหวัดก็ดีเนี่ยได้เอาโครงการเนี้ยท่านผู้ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ให้คลองนี้เป็นคลองเฉลิมพระเกียรติด้วยหลายภาคส่วนราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารมทบ43แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดกรมเจ้าท่า
อ๋อ ค่ะ
กรมชลประทานร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ
คลองมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะใสกว่านี้
ค่ะ
วันนี้ก็ดีกว่าเดิมเยอะแล้วนะ
อืมค่ะอย่างที่เราดูตรงนี้ก็จะไม่มีในส่วนของขยะเลยนะคะแล้ว
ครับ ใช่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 
ครับ
ก็ไม่โทษนะคะไม่มีกลิ่นด้วยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาที่ตลาดน้ำคลองแหเนี่ยรู้สึกว่าได้พบกับบรรยากาศที่ดีนะคะ
ฮะ ครับ ใช่ใช่ใช่
และสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของในส่วนของอาหารที่อยู่บนเรือด้วยนะคะเพราะมันไม่ได้ส่งกลิ่นมาจากน้ำด้วยนั่นเองนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ครับ
คะ
ใช่
อืม
ก็ดูภาพบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศด้านหลังตอนนี้คือวันนี้อย่างที่บอกคือบรรยากาศคึกคักมาก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรก5สิงหาคมการกลับมาของตลาดคลองแห
วันแรก ครับ
อืม
ครับ
บรรยากาศตอนนี้
ปิดมานานนะตั้งแต่โควิด
ค่ะ
โควิดปิดมานานเลยใช่ไหมครับท่าน
ปิดมานานนะพี่น้องชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์ก็เมื่อไหร่เทศบาลจะเปิดเมื่อไหร่
อืมอ๋อถามไถ่มาเรื่อยๆ <chuckles>
ถามไทยมาเรื่อยฮะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เราเริ่มมา
วันนี้ดีเกินกว่าคาดหมายเยอะวันนี้ก็มี2งานร่วมกันก็คือทางอบจเนี่ยก็เปิดบริการประชาชนด้วย
อืม ค่ะ ค่ะเป็นอบจสัญจรด้วย
ครับ
ใช่
แล้วบวกกับตลาดน้ำ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะฮะ
อืม
ครับ
ก็ขอบคุณนะที่ทาง NBT ได้ให้ความสำคัญกับเรา
ค่ะ
นะครับ
ในส่วนของไฮไลต์
มาประชาสัมพันธ์สื่อให้เราด้วย
การเตรียมความพร้อมก่อนดีกว่าการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมาเปิด
ค่ะ อืม ค่ะ
grand opening ของตลาดคลองแหวัน
ครับ
อืม
นี้ทางเทศบาลเองมีการเตรียมยังไงบ้างจนแม่ค้าอัดแน่นนักท่องเที่ยวแน่นขนาดนี้
อืม เออโดยเฉพาะมาตราโควิดก่อนมาตรการโควิดด้วยสร้างความ
ใช่ครับ
มาตรการโควิดนี้เรามีมาตรการป้องกันอันนี้เราละเลยไม่ได้เ
มั่นใจก่อน อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
พราะของเราเนี่ยมีจุดคัดกรองแล้วก็ตัวแม่ค้าเรื่องความสะอาดก็ดีเนี่ยเราได้รับป้ายชาด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีก็จะมอบมากับท่านนายกตรงนี้ก็เป็นหลักประกันระดับหนึ่งนะฮะว่าเราไม่ได้ละเลยเรื่องโควิดอยู่ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะผ่อนคลายลงก็ตาม
ค่ะ อืม ค่ะ และในเรื่องของการรักษามาตรฐานความสะอาดเรื่องของ
พื้นที่ครับ
พื้นที่แล้ว
พื้นที่
ราคาสินค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีการเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่อง ตรงนี้สำคัญครับเพราะว่า ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าอาหารไม่สะอาด
ค่ะ
นะครับอาหารไม่สะอาดแล้วก็ กินแล้วท้องเสียหรือราคาแพงเนี่ย ซึ่งตรงนี้ในการจัดการของเทศบาลเนี่ยนะครับเทศบาลก็จะมีชมรมแม่ค้า
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีประชุมแม่ค้าทั้งหมด
ครับ อืม
อืม
โจทย์หนึ่งที่เราบอกว่า ตรงเนี้ย ที่การขายเนี่ย ทำยังไงก็ได้แนวคิดสมัยใหม่นะครับก็คือ
ค่ะ
เราไม่ได้ขายสินค้าแต่เราขายความประทับใจ
ค่ะ อื
อืม
ม
นะครับความประทับใจเท่านั้นเนี่ยที่จะทำให้เขากลับมาได้
ค่ะ อืม
ครับ
มันมีเสน่ห์
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใจเขาใจเราถ้าคุณขายของให้ดีไม่ดีให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ในมุมหนึ่งนี้คุณเป็นแม่ค้าอีกมุมหนึ่งคุณไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยคุณก็ไปซื้อเขาถ้าได้ของไม่ดีท่านคิดยังไงล่ะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
คิดง่ายๆเนี่ยไม่ต้องคิดหลัก
ค่ะ เที่ยวนะคะที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอหาดใหญ่มากนักแต่คุณก็
ใช่ใช่ ไม่ไกลครับไม่ไกล
จะได้รับบรรยากาศนะคะในส่วนของความสบายนะคะในส่วนของตลาดน้ำซึ่งต้องบอกว่าเป็นแห่งแรกของภาคใต้เลยก็ได้นะคะมีความสวยงามตามธรรมชาติไม่ได้เป็น
ครับ อา
ตรงนี้ต้อง
คลองที่ปรุงแต่ง
พูดถึงตลาดน้ำขออนุญาต
อืมค่ะ
คือตลาดน้ำไม่ต้อง ขอบคุณท่านนายกอภิชาติสังฆชาตินะหรือนายกหัวมัน
ค่ะ
เพราะว่าบุกเบิกเอาไว้แล้วผู้บริหารถัดมาไม่ว่าจะเป็นนายกท่านไหนก็สานต่อ
อืมค่ะ อืม
นายก
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันก็สานต่อนายกสันติเหมันก็สานต่อ
ค่ะ
ครับ
เพราะมันเหมือนกับตลาดน้ำมันก็เป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งของคลองแห
ค่ะ
ครับ
ถัดจาก นอกจากนั้นก็จะมีมัสยิดกลางแล้วก็ วัดคลองแหซึ่งเจดีย์ที่มองเห็นเนี่ยนะเจดีย์ชเวกองอันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนต้องบอกยอมรับเลยนะว่า
ค่ะ
ตอนเด็กๆเราเคยมา
อืม
ไม่ทราบว่าแม่เด็กไหมตอนนั้น <chuckles> แต่ผมตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็เคยมาเที่ยวก็มีตลาดน้ำคลองแหตอนนั้นบรรยากาศคึกคักมากสีสันมันโอ้โฮมันมีความพื้นเมืองพื้นบ้านวันนี้ครับการกลับมาของตลาดน้ำคลองแห
ค่ะ ค่ะ อืม
เรามีจุดเช็กอินอะไรใหม่เรามีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นบ้างครับท่านครับ
อืม ค่ะ
จุดเช็คอินใหม่เนี่ยต้องเข้าใจนะปัจจุบันเนี่ย คือคนชอบถ่ายรูป
ค่ะ
ครับ
มาเที่ยวชอบถ่ายรูปต้องมีอะไรที่มันเคลื่อนไหวมีสีสัน
ค่ะ
ครับ
ก็คือคลองแหเนี่ยตลาดน้ำก็ได้เพิ่มจุดเช็คอินที่ใหม่ขึ้นมาก็คือมีคลองแล้วก็มีนกคุ่ม
อืม ค่ะ
นกคุ่ม
จึงเป็นที่มาของงานวันนี้นะ
อืม โอ้ต้องบอกว่าเป็น concept ของงานนี้นะคะบอกว่าเปิดเมืองฆ้องโบราณสู่ตำนานโคกหลังนกคุ่ม
ใช่ใช่ สู่ตำนานหลัง โคกหลังนกครุ่ม
ครับ
มีเป็นที่มาที่ไป
ถามว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
แนวคิดก็คือว่า เราจะฟื้นฟูวิถีท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนี้มันไปเชื่อมกับนโยบายของผู้บริหารซึ่งก็มีวิสัยทัศน์
ค่ะ
ว่า เมืองน่าอยู่เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ดำรงซึ่งพหุวัฒนธรรมพัฒนาสู่เมืองเทคโนโลยีอัจฉริยะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับซึ่ง การท่องเที่ยววิถีชุมชนเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดการสร้างงานเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยจะได้หมุนเวียนคนในชุมชนจะได้มีการจับจ่ายใช้สอย ทีนี้การทำไมคำถามก็คือว่าทำไมต้อง เปิดเมืองของโบราณ
ค่ะ
ครับ
ฆ้องโบราณ
สู่ตำนานโคกหลังนกคุ่ม
ค่ะ
เดิมนี่นะฮะในอดีตนี่นะครับ เชื่อมีตำนานเล่าขานกันมาว่าที่นครเนี่ยวัดมหาธาตุเนี่ยจะสร้างแล้วคนไทยแถวไซบุรีนี่นะครับก็เอาทองคำเพราะว่าที่ปลายยอดของพระมหาธาตุที่นครเป็นทองคำมาที่นี่แล้วก็หลังจากทราบข่าวว่าสร้างเสร็จแล้วก็เลยฝังสมบัติไว้ที่โคกหลังนกคุ่มตรงนั้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ
โคกหลังนกคุ่ม
ครับที่เห็นเจดีย์ตรงนั้นแหละครับ
๋อที่ใกล้ๆเจดีย์มหาบุญหรือว่า
ใช่ใช่มี
ครับ
เจดีย์จำลองชเวดากองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดินข้ามมานิดนึงจะเป็นโคกอยู่เขาเรียกโคกหลังนกคุ่มเชื่อกันว่ามีสมบัติซ่อนอยู่
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วคลองแห่นี่ก็เพี้ยนมาจากคำว่าคล้องแห่
อ๋อ
อ๋อ
พี่น้องชาวไทยพุทธศาสนิกชนเนี่ยที่มาจากไซบุรีเนี่ยตอนมาก็ตีคล้องมาด้วย
ค่ะ ตีฆ้องมาด้วยอ๋อ
ใช่ก็สมบัติก็เอาใส่ไว้ในไหแล้วก็คือไม่ใช่ปั้นเป็นรูปนกคุ่มเอาไว้เพื่อป้องกันโจรมาขโมยอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ อ๋
อืม
สมบัติอยู่ในตัวนกคุ่ม
อ
อ่ะ
อ๋อก็เป็นที่มา
อ่ะ
นี่เป็นกุศโลบายอันหนึ่งที่มา
ที่ไป อ๋อมีที่มาที่ไปมีตำนานนั่นเอง
ครับ
ใช
อ่า
นะคะ
จุดเช็คอินวันนี้ก็มีตำนานอย่างที่ท่านบอกก็คือมี
่
ค่ะ
ค้องใหญ่มาก
ที่คล้องอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่
เริ่มเลย
ใช่ค่ะแล้ว
มาก
แล้วก็มีนกคุ่ม
ก็มี
มีนกคุ่มอยู่ด้วย
ตัวใหญ่ๆอยู่สองตัว
สองตัวตัวผู้ตัว
ใช่
อ่ะ
เมีย
<laughs> ต้องมาคู่ด้วยนะต้องมา
คู่กันต้องคู่กัน
ต้องคู่
คู่กัน
ต้องคู่กัน
กัน
ต้องคู่กัน
เขาบอกว่ามี9จุดเลยที่เพิ่มขึ้นมา
มี9จุดฮะ
มีอะไรอีกบ้างครับท่าน
มีอะไรบ้างคะ
มีหลายจุดนะที่เดินแต่ว่าถ้าเฉลยหมดจะไม่สนุก
อ่า
ต้องไปดูก่อน
ต้องมาเอง
ต้องมาเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่แค่สองสิ่งนี้ก็ต้องไปถ่ายรูปนะต้องไปเช็คอินให้ได้ไม่งั้นมาไม่
ใช่
ครับ
ถึงตลาดน้ำคลองแห
ต้องมาให้ได้ต้องมาให้ได้ ถ้ามาคลองแหเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
มาคลองแหเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ว่าสามสุข
ค่ะ
ครับ
สุขอะไรสุขสอเสือนะไม่ใช่วันศุกร์ที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
สุขอะไรบ้างครับ
สุขอะไรบ้างคะ
ก็คือมีสามสุขครับ
ค่ะ
ที่เราจะต้องตอบโจทย์หนึ่ง สุขกายคือมา
ค่ะ
สุขกาย
ได้กินของอร่อย
อืม
อืม
สุขใจได้ถ่ายรูป
ค่ะ
อืม
แล้วสุดที่สำคัญก็คือถ้าเป็นชาวพุทธ
ครับ
ก็ไหว้พระ
อืม
เดินมันจะเป็นวนลูปนะฮะสุขที่สามก็สุขในการให้คือให้โอกาสพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ไหลมาแล้วในตลาดนี้นะครับ มีอาหารปักใต้
ค่ะ
ครับ
ข้าวยำมีขนมปักใต้พื้นถิ่น
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละครับ วัฒนธรรมปักใต้เหล่านี้นะครับ วิถีถิ่นเหล่านี้เนี่ย อีกด้านหนึ่งวิถีศรีวิชัยอีกด้านหนึ่งก็คือซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เราต้องการเอาประเด็นนี้มาขายนี่คือที่มาว่าทำไมจึง
อืม ค่ะ
มีงานเปิดคลองเมืองโบราณ
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องถึงสุขสามสุขนะครับสุขแรกผมก็อิ่มแล้วเนาะจริงๆอิ่มแล้ว
อืม อิ่มแล้วนะคะคือสุขจากอาหารการกิน <chuckles>
สุขจากอาหารการกินแล้วก็สุขใจที่ได้กิน
ค่ะ
สุขใจ
ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุขใจที่ได้ซื้อของให้กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าได้
ใช่
อืม
ใช่
มีราย
เขามี
ใช่
ได้ด้วย
รายได้ด้วยนะคะก็
ก็เงินได้หมุนเวียน
นี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะในส่วนของอย่างที่บอกว่าคลองแหเนี่ยจะอยู่กึ่งเมืองแล้วก็กึ่งชนบท
ครับ
และที่สำคัญก็เป็นสังคมพาหุวัฒนธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกันแล้วก็เป็นเสน่ห์ของที่ตำบลคลองแหด้วยค่ะทางเทศบาลเมืองคลองแหเนี่ยได้
ใช่
ในทำในส่วนเนี้ยค่ะให้มันมีความกลมกลืนผสมผสานกันได้อย่างลงตัวได้ยังไงคะ
ก็คือทั้ง คืออันนี้เป็นเมืองที่ พหุวัฒนธรรมเนี่ยคือยอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ซึ่งก็มีเป็นรากเหง้าของเมืองอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็คือรับฟังปัญหาซึ่งกันและกันแล้วก็ เอาความร่วมแรงร่วมใจกันมาพัฒนา
ค่ะ
นะครับ
และที่สำคัญนะคะต้องบอกว่านอกจากตลาดน้ำแห่งนี้นะคะจะมีความสวยงามแล้วนะคะจะสร้างความสุขใจนะคะในสามสุขแล้วนะคะก็ยังมีส่วนในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติควบคู่ไปด้วย
ใช่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูแลคลองแหนะคะให้มีความสะอาดสวยงามและในส่วนของภาชนะต่างๆนะคะที่เรารณรงค์ที่จะใช้ในพื้นที่ของตลาดคลองแหเนี่ยต้องเป็นในส่วนของที่จะอนุรักษ์ในส่วน
ใช่
ครับ
ของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ธรรมชาติด้วยสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับทีนี้อย่างที่ท่านพูดไปว่าคลองแหเนี่ยอยู่ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็อยู่ร่วมกันในหลากหลายศาสนาจึงเกิดเป็นศาสนสถานแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ครับอยากให้แนะนำให้ประชาชนทั่วภาคใต้ทั่วประเทศ มาคลองแหแล้วไปที่ไหนได้บ้างเข้าไปถ่ายรูปไปเช็คอินไปทำบุญที่ไหนยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนท่านพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในวันหยุดวันสำคัญของท่านเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็ขอเชิญชวนนะครับว่าคลองแหเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่จะต่อเติมความสุขของท่านนะครับว่ามีที่เที่ยวเรามีที่เที่ยวเยอะครับ ตลาดน้ำคลองแหนั่นก็ใช่
ครับ
มัสยิดกลางนั่นก็ใช่นะฮะแล้วก็มาที่วัด
ค่ะ ของ
คลองแห
คลองแหเจดีย์ชเวดากองนะครับหลักๆหรือท่านจะไปดูโอท็อปสินค้าชุมชนก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเทศบาลก็ได้นะครับ
อืม
มาเชิญชวนเที่ยวคลองแหครับมาปักหมุดเติมสุขที่คลองแหด้วยกันรับรองครับคุ้มแน่นอนครับ
ค่ะ
จุดเช็คอินเยอะแยะเลย
อืมจุดเช็กอินเยอะเลย
สายถ่ายรูปแบบเราคือต้องไม่พลาดนะครับหลายคนแบบอย่างที่บอกก็คือท่านบอกก็มีมัสยิดกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูปสวยมากนะครับมีวัดคลองแหมาทำบุญ
อืม ค่ะ
มี เจดีย์จำลองชเวดากองนะครับรวมถึงท้ายถ่ายอยากให้พูดถึงงานวันนี้ครับการ
ค่ะ
Grand Opening ของตลาดน้ำคลองแห5สิงหาวันนี้วันแรกอะ
อืม
เรามีอะไรพิเศษกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจที่จะเกิดขึ้นหลัง5โมงเย็นเป็นต้นไปหรือหลังจากนี้เป็นต้นไปบ้างครับท่านครับ
ค่ะ อืม ค่ะ มีไฮไลต์อะไรบ้าง
ครับวันนี้งานทั้งหมดมี3วันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีนิพนธ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาเปิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็งานเนี่ยก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ
อืม
ของโรงเรียนหรือของต่างๆที่มาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมีวงดนตรีนะครับแล้วก็จะมีโชว์ทำขนมพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฮะ
โดยหลักๆก็จะมีประมาณนี้ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการแสดงของ
ค่ะ
กิจกรรมของโรงเรียนของมโนราอะไรต่างๆนี่นะฮะก็ไฮไลท์ก็จะมีศิลปินหลวงไก่
ค่ะ
ครับ
ส่วนวันที่6เนี่ย ก็จะมีการแสดงบนเวทีแล้วก็ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ศิลปินลาบานูนใครเป็นแฟนของลาบานูนเชิญนะอย่าพลาดนะครับฟรีนะครับฟรีนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
วงดนตรีลาบานูนวันที่6ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
อ๋อ สุข
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใครไม่มีโปรแกรมนะคะ
ครับไม่มีโปรแกรมไปไหน
เชิญนะถ้าไม่มีโปรแกรม
เชิญชวนเลยนะคะที่ตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้นะคะท่านก็ได้3สสุขกายสุขใจและสุขการเป็นผู้ให้ด้วยนะคะกับกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางเทศบาลเมืองคลองแหได้จัดให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวกันแบบจุกๆเต็มๆเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงครับพบกับแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการนะครับคอนเซปต์งานก็คือเปิดเมืองของโบราณสู่ตำนานโคกหลังนกคุ่มนะครับ5สิงหาคมพบกับวงทัพ5วงราชสีห์มีรำวงเวียนครกนะครับหลายคนชอบวันที่6สิงหานะครับหลวงไก่มาเต็มวงเลยนะฮะวันที่7สิงหาคมครับคอนเสิร์ตวงลาบานูนเต็มวงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา อืม อืมค่ะ
ใครอยากมาเที่ยวทั้ง3ศุกร์3สอนแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างที่บรรยากาศคือเหล่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ด้วย
เป็น
เอกลักษณ์
ที่นี่เขา
เอกลักษณ์
ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เน้นยังไงครับท่าน
ก็จะเน้นย้อนยุคนิดนึง
ค่ะ
อืม
เน้นย้อนยุคนิดนึงคือสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมา
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าคืออัตลักษณ์ในที่นี้นะคะก็คือการใส่ผ้าไทยนั่นเองนะคะก็เป็น
ใช่ผ้าไทย
อา
ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนะคะได้หันมาใส่ผ้าไทยซึ่งถือว่าเป็นผ้าแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ
ผ้าไทย
ครับ
ซึ่งมีเสน่ห์แล้วก็สวยงามนะคะไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะอย่างที่บอกว่าตลาดน้ำแห่งนี้ผสมผสานกันระหว่างตลาดน้ำอย่างที่เราเห็นนะคะแล้วก็ตลาดโบราณนั่นก็คือเป็นด้านบนนะคะที่เขาเรียกว่าบนบกนั่นเองนะ
ด้านบน
ตลาดน้ำโบราณ
คะแล้วก็มีตลาดตรงท่าน้ำด้วยให้
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าทางเรือ
คุณสามารถที่จะเลือกทาง
ทางเรือ
เรียกว่าตลาดทางเรือกับ
เรือ ค่ะ
กับ
ทางบก
ตลาดทางบกนะคะให้พี่น้องประชาชนได้เลือกนะคะว่าเราจะไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยกันอย่างไรบ้างก็เห็นรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ต้องบอกว่า2ปีแล้วนะคะที่โควิด-19
ทางบก
นะคะสร้างผลกระทบแต่วันนี้ค่ะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะคะสำหรับตลาดน้ำคลองแห5สิงหาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะและหลังจากนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีนัดกันตั้งแต่เวลา
ครับ
10 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกานะคะกับตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้ค่ะ
นี่เป็นอะไร
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้โควิด-19 สินค้าหลายๆอย่างในตลาดเนี่ยราคาสูงขึ้นเหลือเกินตลาดคลองแหเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านเรามีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็พยายามพูดคุยให้คุมราคาไว้
พูดคุยพ่อค้าแม่ค้าบ้างยังไง
ค่ะ
แต่บางอันที่ต้นทุนมันสูงจริงๆเนี่ยเราพยายามจะขึ้นให้น้อยที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
พยายามจะให้
อืม
พยายามอย่าให้แม่ค้าเนี่ยเราบอกให้แนวคิดพยายามให้ยืนหยัดราคาเดิมอย่าซ้ำเติมผู้บริโภค
ค่ะ อืม ค่ะอืมและในส่วนของอาหารเนี่ยเรามีการตรวจเช็กไหมคะว่าจะมีประเภทไหนอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็สิ่งที่วัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยต้องเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นหรืออะไรยังไงบ้างคะเพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนยังไงบ้างคะ
อา
ครับก็เน้นท้องถิ่นเพราะว่าแนวคิดของเราเนี่ยการจัดโซนการบริหารจัดการเนี่ยก็มีทางน้ำนี่ก็จะมีแม่ค้าประมาณ80กว่าราย
ค่ะ
ครับ
แม่ค้าทั้งหมดเนี่ย 280
อืม ค่ะ
อืม
ทางบกนี้เราก็จะมีจัดโซนเป็นหลา
อืม
ครับ
ก็มีชื่อเรียกตาม ตามยึดโยงตามศรีวิชัย
ค่ะยังไงบ้างคะ
หลาตามพรลิงบ้างตามอะไรต่าง
ชื่ออะไรบ้าง
อ๋อชื่ออะไรบ้างคะ
ๆก็มีหลานเช่นตามพรลิงแล้วก็
อ๋อตาพอลิง
สีแบบแนวคิดแบบย้อนไปศรีวิชัยอะไรประมาณ
เมืองศรีวิชัยสมัยก่อน
ค่ะเมืองศรีวิชัยตอนนั้นอ๋อแต่ละหลาก็จะ
อา
มีชื่อเรียกอยู่มีชื่อเรียกอยู่เพราะ
มีชื่อ อืมค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราชอบแนวไหนเราก็จะไปที่ตรงนั้นได้
ค่ะ
ครับ
แต่มันมีรายละเอียดเยอะถ้าลงไปเดี๋ยวมันจะใช้เวลานิด
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะก็แสดงว่าสินค้า
เดี๋ยวต้องเดินไปเอง
ใช่ใช่
เนี่ยก็
ต้องเดินไปเอง
ใช่
จะมีความหลากหลายไปตามแต่ละชื่อของหลาหลาก็คือ
มีความหลากหลาย
ศาลา
ศาลาใช่ไหม
ศาลาหลาคือศาลา
<chuckles>
ถ้าเราสองคนนั่งก็คือจะเป็นศาลาคนหลวสวยอะไรนะคนสวยคนหล่อ
ในภาคใต้ <chuckles> เออเหรอ
ใช่ถ้าเราไปตั้งขายของอะนะ
เออเนาะ <chuckles>
เพราะว่าเวลาจัดกลุ่มเนี่ยท่านนักท่องเที่ยวจะเดินง่าย
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
จะเดินง่าย
อืม
อืมไปตามที่ใจต้องการ <chuckles>
อย่างวันนี้เนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าแค่เพิ่งเปิดวันแรก
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นบรรยากาศแบบนี้และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ครับเรามีแนวทางในการที่จะยกระดับตลาดน้ำคลองแหตรงนี้ยังไงต่ออีกบ้างครับ
ค่ะ อืม
ถ้าได้รับคำแนะนำก็ดีแต่ใน
ค่ะ
อา
ใจเรามีอยู่แล้วหรือเราอยากจะฟังมุมมองจากข้างนอกเข้ามาก็ได้ถ้ามีคำแนะนำก็แนะนำเราได้ตรงนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ
แต่
ืม
อืม
เรามีแนวคิดที่จะพัฒนา
ค่ะ
อยู่แล้ว
อืม
อืมค่ะ
สักนิดได้ไหมครับท่าน
ก็แนวคิดก็ต่อยอดตลาด
ค่ะ
เป็นตลาดมิติใหม่
อืม
คือแนวคิดก็อาจจะ
ครับ
ให้มีความเป็นอาเซียนมากขึ้นมีความ
ค่ะ
ครับ
หลากหลายมากขึ้น
อืมอ๋อค่ะท่านอยากจะบอกไหมคะว่าอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตลาดน้ำคลองแหที่แตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกับตลาดน้ำในที่อื่นๆเนี่ยที่อยากจะเชิญชวนให้คนมาที่นี่แหละ
อืม อา
มีตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เป็นตลาดของ เรียกว่าเป็นแห่งแรกของภาคใต้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะยึดโยงกับรากวัฒนธรรมของภาคใต้
อืมค่ะ
อันนี้เป็นจุดแข็งอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือท่านมา ด้วยภูมิถิ่นเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ของมันอยู่แล้วถ้าท่านต้องการเรื่องอาหารทางใต้
ค่ะ ค่ะ
มาไหว้พระทาง หรือ หลากหลายตรงเนี้ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้
อืมค่ะท่านเคยพูดคุยกับชาวมาเลเซียไหมคะว่าที่เขาชื่นชอบเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่มีโควิดนี้รถบัสเนี่ยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือเป็นสิบๆคันเลยนะคะที่มาจอดตรงเนี้ยค่ะ
ครับ อา
ครับ
แทบไม่มีที่จอดเลยเขาชื่นชอบอะไรหรือว่าเขาชอบอาหารหรือชอบ
ใช่ใช่ ชอบอาหารชอบอาหารแล้วก็
ประทับ อืมค่ะ
มีแล้วก็มามัสยิดกลางชอบอาหาร
ค่ะ อืม
ชอบไปซื้อเสื้อผ้า
ค่ะ
ครับ
ได้ถ่ายรูป
อ
อื
ื
ม
จากหาดใหญ่ก็มาต่อที่นี่
มมาที่นี่ครบหมด
ครับ
ค่ะ
คือตรงนี้ก็มาเติมเต็มด้วยกัน
อืมค่ะ
เรียกว่าคลองแหก็มีครบเนาะ
การท่องเที่ยว มีครบ
ใช่
ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้มาเที่ยวกันนะครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
อืม
ทีนี้ทีมงานครับขออนุญาตตัดไปที่ภาพสดเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมครับอยากเห็นบรรยากาศภายในว่าตอ่นนี้ร้านค้าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่ครับ
ใช อา
หลายคนก็เตรียมสินค้านะครับหลากหลายมีทั้งสินค้าที่เป็นฮาลาลสินค้าที่เป็นของไทยพุทธนะครับ
ท่านปลัดบรรยายได้ไหม อืม
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างท่านปลัดได้ลองเดินดูอย่างเนี่ยครับ
ค่ะ ไทย
โอ้หลากหลายมากหลากหลายมากท่านชอบแนวไหนเช่นถ้าของพี่น้องมุสลิมก็มีข้าวหมก
ค่ะ
ข้าวหมกไก่นะครับ
ค่ะ
พุงวัวก็มี
โอ้คุณวัวของ
พุงวัว
พุงวัวก็มี
ชอบ <chuckles>
<chuckles>
พุงวัวอันนี้เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร
ครับ
อ๋อใส่ในภาชนะ
ในกระบอก
กระบอก
อาใส่กระบอกไม้ไผ่
ก็เป็น
ไม้ไผ่
ด้วย
signature เป็น signature ของตลาดอันหนึ่ง
signature เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ ทางของ ก๋วยเตี๋ยวข้าวยำขนมมีหลากหลายฮะหลากหลายหลากหลายมาก
ค่ะ ก็มีทั้งแม่ค้าไทยพุทธไทยมุสลิมนะใคร
ผสมกัน
ฮาลาลก็มาทางมุสลิมใครจะทานอาหารอื่นๆก็
ใช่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 
มีให้เลือกนะคะหลากหลายแล้วก็
ครับ อันนั้นข้างๆก็เป็นผลไม้ผลไม้ก็ทั่วไป
ต้องบอกว่าเรือน่ารักๆ
ครับ
ผลไม้ทั่วไป
เรียกได้ว่าวันนี้
มีปักป้ายด้วยเนาะน่ารัก
ครบครันครบ
มีฮะ
จัง
ครัน
มีฮะ
ปักป้ายเห็นชัดเจนเลยว่า
ครับ
ลำนี้ขายอะไรนั่นเองนะคะ
อยากจะให้มาดูตลาดจริงๆฮะ
ค่ะ
อา
ส่วนท่านที่ไม่เคยมาเชิญชวนนะครับขอให้มาดูนะฮะ
อา
ค่ะ
มาดู
ตอนนี้ให้ดูภาพไปก่อนให้ผู้ชมดูภาพไปก่อนแล้วก็จับจองนะครับว่า
ใช่ฮะ
ค่ะ
มีอะไรสินค้าไหนที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยจะมา
ค่ะ
ดูไว้ก่อนเลยท่านครับตอนนี้เราเห็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายหลายสัญชาติเลยอยากจากที่เห็นตอนนี้ครับทางเทศบาลเองได้ตั้งเป้าไหมครับว่าเราเตรียมรับนักท่องเที่ยวสัญชาติไหนไว้ยังไงหรือจะมีเงินสะพัดเข้ามามากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ อืมจะมีเงินสะพัดยังไงบ้างค่ะ
ก็ เราก็พยายามจะรักษานักท่องเที่ยวที่มาอยู่แล้วเนี่ยไม่ให้ลดกว่าเดิม
ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็พยายามจะเพิ่มนักท่องเที่ยวใหม่ๆโดยเฉพาะเน้นเรื่องพี่น้องที่เป็นชาวไทยมากขึ้น
อืม
ครับ
อืมค่ะ
เพราะเรามีประสบการณ์ว่าเมื่อโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวที่จะเป็นต่างประเทศ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าเนี่ย ตลาดก็เซไปเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์อันหนึ่งที่เราก็พยายามเชิญชวนพี่น้องคนไทยเนี่ยมาเที่ยวเสริมมากขึ้น
ครับ
อืม
นะฮะ
ทีนี้ช่องทางการประชาสัมพันธ์เองครับตอนนี้อย่างที่เราทราบว่า มีการเปิดด่านเนาะเข้ามาแล้วมีการยกเลิก
ใช่
Thailand Pass นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ก็เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับตอนนี้เรามีการประชาสัมพันธ์ยังไงให้รู้ว่าตอนนี้ตลาดคลองแหเรากลับมาแล้วนะอยากให้คุณมาเที่ยวอยากให้คุณมาชิมมาถ่ายรูปมา อะไรที่นี่ที่มันมี ช่วยจัดรูทให้มาเที่ยวคลองแหหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ค่ะ อืมมีโปรแกรมไหมคะ
ก็เทศบาล
โปรแกรมเที่ยว
ค่ะ
มีงานท่องเที่ยวโดยตรง
ค่ะ
เราก็ประสานอยู่ตลอด
อืม
นะครับ
ค่ะก็ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจของเทศบาลเมืองคลองแหก็ได้ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะคะไฮไลท์ต่างๆที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทุกสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะดึงดูดให้พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาจับจ่ายใช้สอยนะคะนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในการ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่
นี
ทอนเงิน่
ใช่ใช่
ทอนเงิน
นะน่ารักมากเลยนะคะ <chuckles>
หยิบยื่นแล้วมีมานานแล้วด้วยนะ
ค่ะ
แล้วเหมาะกับช่วงโควิดมากเหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดโควิดขึ้น
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ใช่
ก็คือต้องยื่นนะครับรักษาระยะห่างจริงๆคือไม่อะไรหรอกยื่นไม่ถึง
ยื่น อา
เดี๋ยวทอนเงินกันไม่ถึงนะครับ ก็มีตะกร้าหยิบยื่นนะครับ ทอนเงินใส่สินค้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าก็ใส่แมสหน้ากากนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่เดินทางมาแน่นอนในส่วนของการมาซื้อเนี่ยก็ใส่แมสในส่วนของสถานที่นั่งก็มีเพียงพอนะคะไม่
ใช่ครับ
ครับ
ให้ไม่แออัดนั่นเองนะคะอืม
ใช่ครับ ทีนี้ในฐานะท่านที่เป็นผู้บริหารของเทศบาลเมืองคลองแหเองครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีความภูมิใจหรือ
อืม ค่ะ
มีความดีใจมากน้อยแค่ไหนที่วันนี้ตลาด
อืม ค่ะ
ได้กลับมาบรรยากาศวันเมื่อวันวานที่
กลับมาแล้ว <chuckles>
กลับมาแล้วอะไรเงี้ยครับท่าน
ค่ะ
ครับก็ขออนุญาตตอบในนามของเทศบาลนะตอบในนามของผู้บริหารด้วยเนี่ยว่า
ค่ะ
วันนี้เทศบาลดีใจมากครับ
ค่ะ
ที่มีนักท่องเที่ยวเปิดวันแรกเนี่ยมีคนเข้ามาให้ความสำคัญกับเทศบาลนะครับตรงนี้นะครับที่จะเป็นแรงใจให้เทศบาลที่จะพัฒนาให้ตลาดน้ำเนี่ยดียิ่งขึ้นตลอดไป
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะในการที่นำศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่นี่แหละแล้ว
ครับ
อืม
ก็ต่อยอดนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จำเป็นแบบอย่างให้กับสถานที่อื่นๆนะคะโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่จะได้มาเที่ยวนะคะในตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้หรือว่าจะมีในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวของตัวเองที่อาจจะยังมองข้ามอยู่หรือยังไม่เห็นในส่วนของศักยภาพนะคะอันนี้แหละแบบนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆด้วยสุดท้ายนี้แล้วค่ะขอให้ท่านปลัดได้เชิญชวนอีกสักครั้งนะคะให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวในพื้นที่ของตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้ค่ะ
ครับ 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 อา ครับ
ครับก็ขอโอกาสถือเชิญชวนนะครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ของท่านเนี่ยถ้าให้ทางเลือกกับตลาดน้ำคลองแหนี่นะครับเพื่อมาตอบโจทย์ท่านนะให้ชีวิตมีชีวานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมฝากตลาดน้ำคลองแหแล้วก็จุดท่องเที่ยวของในเขตเทศบาลเมืองคลองแหไว้ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดกลาง
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ชเวดากองนะครับ
ครับ
ต่างๆเหล่านี้นะครับขอให้ท่านได้มาเยี่ยมเยียนเรานะครับขอบคุณมากครับ
อะ
ค่ะ
อีกนิดนะครับหลังจากนี้ความยั่งยืนของตลาดน้ำคลองแหต่อไปอนาคตสัปดาห์หน้าจะมีอะไรพิเศษมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับท่านสัปดาห์ถัดๆไป
วันนี้ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเราก็พยายามจะมี